แกดูสิ ฉันมีแต่รองเท้าแตะแบบเนี้ยให้ฉันยืมหน่อยไม่ได้หรอ นะนี่นะขอนะ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
รองเท้ารุ่นนี้กำลังฮิตเลยนะ โอ๊ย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 เป็นรองเท้าแบรนด์เนมคู่ละสองหมื่นเลยนะ นี่ขับรถยังไงนะคะ
อ่ะปอ นี่ชุดที่แกบอกว่าจะยืมฉันนะ แกลองดูก่อน ไม่รู้ว่าแกจะใส่ได้หรือเปล่าอ่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะ ฉันใส่ได้อยู่แล้วล่ะ ขอบคุณมากเลยนะฮันนี่ ถ้าไม่ได้แกเนี่ย ฉันก็คงไม่มีชุดสวยๆใส่ไปงานรับรางวัลครีเอเตอร์อ่ะ เสื้อผ้าที่ฉันมีอยู่ก็มีแต่เสื้อผ้าธรรมดาธรรมดาทั้งนั้นเลย
ขอโทษนะคะ คนไหนคุณมินตราเหรอคะ
ฉันเองค่ะ
คุณเชนฝากของมาให้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
โห แก นี่พี่เชนเขาแอบส่งของให้แกด้วย นี่เขาตั้งใจจะเซอร์ไพรส์แกเหรอ มีช่อดอกไม้แล้วก็กล่องแบรนด์เนมด้วย อุ๊ยน่าอิจฉา เอ๊ะ แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่วันเกิดแกนี่ วันวาเลนไทน์ก็ไม่ใช่ เซอร์ไพรส์วันครบรอบเหรอ
ไม่ใช่วันครบรอบอะไรหรอก ปกติแล้วเนี่ย เขาก็ชอบเซอร์ไพรส์ฉันแบบนี้แหละแก
แหม ขิงกันปะเนี่ย
เซอร์ไพรส์ครับที่รัก ผมอยากให้คุณรู้สึกว่าทุกวันคือวันที่พิเศษ ในนี้มีของที่ผมอยากให้คุณ หวังว่าคุณจะชอบนะครับ รอยยิ้มของผม
คุณเนี่ยนะ นึกอยากจะเซอร์ไพรส์ก็เซอร์ไพรส์
หืม มีเขียนกงเขียนการ์ดให้กันด้วย ดูจากอาการแกแล้วเนี่ย ข้อความน่าจะเลี่ยนน่าดูเลยอะ นี่แกไม่อยากรู้หรอว่าในกล่องนี้มีอะไรอะ ฉันอยากรู้อะ แกเปิดดูสิ เปิดเลยเปิดเลย
เปิดก็ได้ รองเท้าเหรอเนี่ย
หุ้ยโห รองเท้ารุ่นนี้กำลังฮิตเลยนะ ที่ดาราเขาใส่กันเยอะๆอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ
อ้าวเหรอ ฉันไม่รู้เรื่องอะไรพวกนั้นเลยอะ
ฉันขอดูหน่อยสิ เฮ้ย ของจริงสวยมากเลย คู่ละสองหมื่น อุ้ยวาสนาแกมากเลยอ่ะ อิจฉาจัง อืม ฮันนี่ฉัน ขอยืมรองเท้าคู่นี้หน่อยได้ไหม ถ้าใส่แมทกับชุดที่ฉันจะใส่ไปรับรางวัลเนี่ยมันต้องเข้ากันมากแน่เลย คนทั้งงานเนี่ยต้องตะลึงแน่เลยอะแก
เออแต่ว่ามันเป็นรองเท้าใหม่นะที่แฟนฉันซื้อให้อ่ะฉันยังไม่ได้ใส่เลยอ่ะ
แต่ว่า ฉันจะไปงานวันพรุ่งนี้แล้วนะ ฉันยังไม่มีรองเท้าสวยๆใส่เลยอะ แกดูสิฉันมีแต่รองเท้าแตะแบบเนี้ย ให้ฉันยืมหน่อยไม่ได้หรอฉันสัญญาเลยว่าฉันจะรีบเอามาคืนแกเลยนะนี่นะขอนะ
อืมอืมก็ได้
ขอบคุณนะ อุ้ยกระโปรงแมทเสื้อเสื้อแมทรองเท้าอุ้ยฉันไม่เคยแต่งตัวสวยๆแบบนี้มาก่อนเลยอะ <laughs> ชอบมากเลย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ย รองเท้า โอ๊ย รองเท้าเปื้อนเหรอ โอ๊ยสวยแล้ว โอ๊ย เช็ดไม่ออกด้วยอะโอ๊ย ทำไงดีวะเนี่ย นี่เราต้องชดใช้ฮันนี่เหรอ โห จะเอาเงินไหนมาซื้อคืนอะตั้งสองหมื่น เฮ้ยทำไงดีวะ พี่วิน พี่วินจอดก่อน
ไปไหนครับ
ไปโรงแรมทาราลาวดีเท่าไหร่พี่
ฮาราวดีโหไกลอ่ะ ร้อยห้าสิบได้ปะ
โห ร้อยห้าสิบแพงไปป่ะ ลดให้หน่อยได้ไหมอ่ะนะนะนะพี่นะ
เออ ไปก็ไป นี่ผมเห็นว่าคุณแต่งตัวสวยนะเนี่ยร้อยหนึ่งแล้วกัน
มันต้องแบบนี้สิเร็วๆเลยพี่ฉันรีบมากเลย
ไปนะ
โอ้ยขับเร็วๆหน่อยได้ไหมพี่ขับช้ามากเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไร
เฮ้ย เฮ้ย
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยขับรถอะไรเนี่ย
เป็นไรไหมครับโทษทีนะฮะ
โอ๊ย อืม
โทษทีนะครับคุณคุณเป็นไรไหมอ่ะคือใครก็ไม่รู้ปลาอะไรมาขัดล้อรถอ่ะผมคุมรถไม่อยู่จริงๆครับขอโทษด้วยนะครับเจ็บตรงไหนไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะดีแล้วเนี่ยที่ไม่เจ็บตัวเท่าไหร่ เฮ้ย รองเท้า โอ๊ย รองเท้าฉันเลอะหมดเลยอ่ะโอ๊ย เฮ้ย ซักไม่ออกแน่เลยอ่ะโอ้โหนี่คู่ใหม่ด้วยนะเนี่ยเพิ่งใส่วันนี้วันแรกเลยนี่ขับรถยังไงนะคะ
ขอโทษจริงๆนะครับคือผมไม่ได้ตั้งใจ เอาอย่างนี้ไหมครับ นี่ครับ ถือว่าเป็นการขอโทษ ค่าซักรองเท้าครับ
สองร้อยเนี่ยนะ รู้ไหมว่ารองเท้าคู่เนี่ยเป็นรองเท้าแบรนด์เนมคู่ละสองหมื่นเลยนะ
ฮะ สองหมื่น
ก็ใช่น่ะสิ สองร้อยเนี่ยมันไม่พอชดใช้หรอกรับผิดชอบมาเลยรองเท้าเนี่ยมันซักไม่ออกด้วยขายต่อก็ไม่ได้แล้วนี่ฉันต้องไปงานรับรางวัลไปเจอคนดังไปเจอดารารับผิดชอบซื้อคู่ใหม่พาฉันไปซื้อคู่ใหม่เดี๋ยวนี้เลยถ้าไม่งั้นเนี่ยฉันโพสต์ประจานแน่
เข้าใจแล้วครับ ได้ครับ ขึ้นมาเลยครับ ถึงแล้วครับคุณลูกค้า ผมต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ก็รับผิดชอบคู่ใหม่มาแล้ว แต่ว่าวันหลังเนี่ยขับรถต้องดูซ้ายดูขวาด้วยนะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนไปหมด
ครับ ขอโทษจริงๆครับ ทำไมต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยแค่ทำงานหาเช้ากินค่ำ ต้องประหยัดเงินแต่วันนี้ต้องมาเสียเงินซื้อรองเท้าใหม่ให้ลูกค้า คู่ละสองหมื่น ดีนะที่ขอเขาผ่อนจ่ายเดือนละพันเดียว ผ่อนไปเลยยี่สิบเดือน แฮชแท็กความผิดพลาดที่ไม่ได้ก่อแฮชแท็กใจสลายแฮชแท็กสู้ชีวิต
อ่ะ เสื้อกับรองเท้าฉันเอามาคืนตามสัญญา
โหปอ ทำไมรองเท้าของฉันสภาพมันเป็นแบบเนี้ย ดูสิ ฉันยังไม่เคยใส่สักครั้งเลยอะ ทำไมแกไม่ดูแลของของฉันให้ดีๆ
เออ ฉันจะบอกแกอยู่พอดีเลยคือเมื่อวานฉันนั่งวินไปใช่ปะแล้ววินเขาขับรถล้มอ่ะ ฉันตกลงจากรถเลยนะแก แล้วรองเท้ามันก็เลยเปื้อนแบบเนี้ย ฉันไม่ได้ผิดเลยนะคนที่ผิดอ่ะก็คือวินนั่นแหละ แต่ดีนะเนี่ยที่ฉันไม่ได้เจ็บตัวอะไรมากอ่ะ
พี่วินที่แกพูดถึงเนี่ยใช่คนนี้ปะ
ใช่ แกรู้ได้ไงอะ แล้ว นี่มาได้ไงเนี่ย
ฉันเป็นคนตามพี่เขามาเอง เพราะว่าฉันรู้ว่าพี่เขาอ่ะไม่ได้เป็นคนทำรองเท้าเลอะแกต่างหากแล้วที่เป็นคนทำฉันเห็นกับตา
อุ๊ยกระโปรงแมทเสื้อ เสื้อแมทรองเท้า ฉันไม่เคยแต่งตัวสวยแบบนี้มาก่อนเลยอะอุ๊ย ลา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 
โห มีความสุขขนาดนั้นเชียว
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยรองเท้าเปื้อนโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วโอ๊ย
หลังจากนั้นเนี่ย ฉันก็เห็นโพสต์ของพี่วินคนเนี่ยที่เป็นไวรัลอยู่ แกน่ะ ทำให้พี่วินเขาเป็นคนรับผิดชอบรองเท้าคู่นี้ แกบอกว่าเขาเป็นคนทำเลอะทั้งนั้นที่มันเลอะมาก่อนอยู่แล้ว แล้วแกก็ยังทำให้เขาเนี่ยต้องมาจ่ายเงินซื้อรองเท้าคู่ใหม่แทนแกอีก แต่แก กลับเอารองเท้าคู่เก่าๆเนี่ยมาคืนฉัน ถ้าแกเอารองเท้าคู่ใหม่มาคืนฉันเนี่ยฉันคงจะเสียความรู้สึกน้อยกว่านี้นะปอ
เออ ฉัน ฉันขอโทษนะฮันนี่
คุณคะ รองเท้าคู่นั้นน่ะฉันจะรับผิดชอบเองค่ะ สามีฉันรออยู่ที่หน้าร้านเขาจะเอาเงินให้คุณนะคะไปเจอเขาตรงนั้นได้เลย
ขอบคุณมากนะครับ
ต่อจากนี้ไปเนี่ย คุณก็ไม่ต้องมาเป็นหนี้แทนใครแล้วนะคะ
ครับ
ส่วนแก ต้องเอารองเท้าคู่นั้นมาคืนฉันเพราะว่าฉันจ่ายเงินให้พี่วินคนนั้นไปแล้วแสดงว่ารองเท้าคู่นั้นมันต้องเป็นของฉัน แล้วแกก็อย่าหวังได้รับความช่วยเหลือจากฉันอีกเลยนะปอ
ฮันนี่ ไม่นะฮันนี่ ฉันขอโทษแกไปแล้วไง สวัสดีค่ะ
ฉันติดต่อมาจากทีมงาน Social Award นะคะ คุณถูกยึดรางวัลทั้งหมดที่ได้รับไปค่ะ
ยึดรางวัลเลยเหรอคะ อุ๊ยทำไมต้องยึดด้วยอะคะ อุ๊ย อะไรเนี่ย ทำไมอะ